สวัสดีครับอยู่กับสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ สำหรับวันนี้บรรยากาศ การเปรียบวัวคู่เอกพิเศษนะครับ วันนี้วันที่ 5 เมษายนนะครับ คู่เอกพิเศษนะครับ ตัวที่ท่านเห็นนี่คือวัวลาวนะครับ
สปป.ลาว
สปป.ลาวของใครนะครับพี่แผน
เสือโต้ง
เสียโต้งนะครับ
เสือโต้งนี่ไง
ครับเสียโต้งนะครับ
เสือโต้ง
เสื้อดำนี่นะครับเสียโต้งนะครับ
ครับผม เสือโต้ง
จะทำการ ดูกับของเสียอึง เสียอึงวังพงนะครับ ตัวนี้ มีเสียบิ๊ก หัวถนนนะครับ สนับสนุนอยู่ครับตัวนี้ ตัวนี้จะทำการชนข้างเท่าไหร่ครับพี่แผน
2 ล้านครับ
ข้างละ2 ล้านนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ
ตัวนี้ยาวกว่าเราเนาะ ยาวแต่ ยาว
เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะครับ ตัวนี้ ลักษณะจะเป็น
ปีนนอนอ่ะ
ได้ปลายนะครับ
ตัวนี้ไขมันมันเยอะ
ของเราท้องมันใหญ่
น้ำหนัก
ของเขานี่ยาวอ่ะโอ้ตัวยาวขนาดอ่ะ
ไขมันเยอะ
ครับ เสียโต้งครับสัมภาษณ์นะครับ
อ่า
วันนี้นำวัวมาจากสปป.ลาวใช่ไหมครับ
จากสปป.ลาว งัว
จะมาทำการชนสนามทะเลหลวงสุโขทัย
เจ้าแม่ละ
ครับ
ส่วนทาง
นำวัวมากี่ตัวครับ
สองตัว
มีตัวนี้กับตัวดำเนาะ
เจ้า
ครับ
ตัวแดงกับตัวดำ
ตัวแดงกับดำ
โอเค
โอเคไหมครับอันนี้
โอเค
ฮะ
ตัวนี้โอเคเอาไหมครับ
เอา
โอเค
เอานะครับ
โอเคมั้ง
โอเคไหมครับ
2 ล้านเนาะเสือโต้ง2 ล้าน
เดี๋ยวแล้ว
ข้างละถ้า2 ล้านนะครับ
3ล้านไปเลยก็ได้
ฮะ
สอง
ก่อนเดี๋ยวเขาเล่นอีก
ได้
โอเคข้างละ2 ล้านนะครับ
2 ล้านเดี๋ยวเขาเล่นอีกไม่ต้องห่วง
ตกลงกันที่ข้าง 2 ล้านนะครับเสียโต้ง2 ล้านโอเคครับ2 ล้านครับครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศครับ
ไม่ได้พี่
ครับ ตัวนี้ของ เสียอึ่งวังพงนะครับสนับสนุนโดยเสียบิ๊ก หัวถนนนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับสปป.ลาวนะครับ จะทำการชนวันที่ 29 30 เมษายนนี้นะครับ
ต่อหน่อยเดียว เขาต่อนิดเดียวต่อประมาณข้อนิ้วเอง
ครับสำหรับคู่นี้คู่เอกพิเศษนะครับ ข้างละ2 ล้านบาทนะครับ คือ สู้ไม่สู้กินกัน200,000นะครับ แล้วก็ ชิงรางวัลกันที่ข้างละ2 ล้านบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 5 เมษายนนะครับคู่เอกพิเศษนะครับ ระหว่างวัวสปป.ลาวนะครับ กับเสี่ยอึ่งสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทำสัญญาครับสำหรับคู่นี้นะครับ
ชนวันที่30เนาะเสี่ยโต้ง
ชนวันที่ 29 30 เมษายนนี้นะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศการทำสัญญานะครับ ระหว่างเสี่ยโต้งกับเสี่ยอึ่งนะครับ ระหว่าง เจ้าบ่อทองนะครับ กับเจ้านำโชค
2 ล้านนะ
เจ้าบ่อทองคือวัวหน้าดอกวัวลาวนะครับ เจ้านำโชคคือวัวสีดำนะครับ
ใส่ไปเลยไหมเสยต้อง
เป็น บรรยากาศการทำสัญญานะครับ
ใส่2 ล้าน
เดี๋ยวเขาเล่นถึง 20 ล้าน
รางวัลนี่คือเริ่มต้นกันที่ว่าข้างละ2 ล้านนะครับ
เล่นแน่นอน
เพราะว่า FC เขาจะเยอะนะเงี้ยตรงนี้เนาะ
แต่ว่าสองม้วน
ของเราพันไหมไม่พัน
ของเราพันไหม
สองม้วน
สองหลอดสองหลอดเนี่ยสองม้วนเนี่ย
สองอันเนี่ย
สองอันนี้สองอันนี้
เบื้องละอันเนาะ
ข้างละอันข้างละอัน
ข้างละอัน
ของเราพันไหม
ของเราไม่พัน
เออของเราไม่พัน
มันเข่าหน้าหรือ
เอาบอกด้วยสิ
หรือไหน
จะไม่ทากล้วย
ในบอลไปในบอล
บอกเลย
ในบอลเนาะในบอลเนาะได้ไหมได้ยังไงก็ได้
เราเขียนไว้เขาไม่ให้ทากล้วยนะ
เขาไม่ให้ทากล้วยนะ
ไม่ให้ทากล้วย
ไม่ให้ทากล้วย
ไม่ทากล้วยไม่เป็นไร
อ้าว
ก็คือ
งั้นนะเช็ดล้างใน
พันเขากันตกลงพันเขากันข้างแล้ว
เช็ดล้างข้างในนะแต่ว่า
ตัวละ2ม้วนนะครับ แล้วก็จะไม่ทากล้วยนะครับ จะไม่ทากล้วย
ล้างข้างใน
ชนวันที่30เนี้ย
ตกลงชนกันวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ
จะ102เดือน
คู่เอกพิเศษนำรายการนะครับ ระหว่างสปป.ลาวนะครับ
ใจร้อนละ
เจ้าบ่อทองนะครับ
เจ้าบ่อทองสปป.ลาว
กับเจ้านำโชคนะครับ
เจ้านำโชคแล้วมีเจ้าด้วยกันแล้ว
ใส่ที่นี่
ครับ
โอเคครับ
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับถ่ายรูปทำสัญญานะครับ ระหว่างสปป.ลาวนะครับ เสี่ยโต้งนะครับและกับเสี่ยอึงนะครับ พบกันแน่นะครับ วันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ชอบไหนเชียร์ไหนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยครับ ขอบคุณครับ